คนจ๋าเกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดค่ะ แก๊สหมดจ้า แก๊สหมดจ้า สวัสดีจ้า ขอต้อนรับเข้าสู่ Bearfamily ครอบครัวหมีค่ะ วันนี้นะคะพี่กระต่ายค่ะ จะมาทำนะคะ อาหารกลางวันกินกันก็เลยคิดว่าอ่ะไหนๆก็ไหนๆแล้วอยากทำพาสต้าค่ะอีกครั้งหนึ่งเราก็เลยพาทุกคนนะคะไปทำพาสต้าอีกครั้งนึงค่ะ ซึ่งพี่กระต่ายได้เส้นสีดำมาค่ะ เป็นเส้นเฟตตูชินี่นะคะหมึกดำค่ะ เมนูรังสรรค์ออกมาแล้วมันจะอร่อยและก็หน้าตาน่ากินขนาดไหน ไปดูกันจ้า ตามพี่กระต่ายไปเลย
ก่อนที่จะลงมือทำอะไรนั้น เราไปต้มเส้นให้มันสุกกันก่อนเลยค่ะ วันนี้พี่กระต่ายใช้เส้นเฟตตูชินี่หมึกดำค่ะ เพิ่งได้มาสดๆร้อนๆวู้ น่าทานสุดๆ และวิธีการต้มเส้นพาสต้าก็ไม่ยากค่ะ ใส่ไปตอนน้ำเดือดนะคะ จับเวลา เก้าถึงสิบ นาที จากนั้นก็ล้างด้วยน้ำเย็นค่ะและอย่าลืมนะคะ ทุกครั้งที่ต้มเส้น เราต้องใส่น้ำมันมะกอก extra virgin เพื่อให้เส้นเขาไม่ติดตัว หลังจากนั้นเรามาเตรียมส่วนผสมค่ะ และลงมือทำกันได้เลย
คนจ๋าเกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดค่ะ แก๊สหมดจ้า เดี๋ยวเราจะไปเติมแก๊สก่อนนะคะ แล้วเราจะกลับมาทำกันต่อนะคะ
ทำอาหารกันบ่อย แต่ก็ไม่ยอมเช็คแก๊สนะคะ ว่าจะหมดหรือมี โอ๊ย ต้องเดือดร้อนแม่นกค่ะ ให้รีบแว้นไปเอาแก๊สที่ร้านค้าเลยนะคะ เพราะว่าไม่อย่างนั้นของที่ทำค้างไว้มันจะเซ็งค่ะ โอเคแม่นกรีบๆมานะ อุ๊ย เด็กส่งแก๊สมาแล้วค่ะ แอบรอเล่นค่ะ แม่นกมานู่นแล้ว โอเค เดี๋ยวแม่นกจะมาเปลี่ยนแก๊สให้เรานะคะ แม่นกเนี่ยทำได้ทุกอย่าง ตบมือสิคะ รออะไรทุกคน ไปค่ะ หลังจากแม่นกเปลี่ยนแก๊สให้เราเสร็จแล้ว พี่กระต่ายก็รีบลงมือทำได้เลยค่ะ ซอสตัวแรกที่พี่กระต่ายจะทำนะคะ ก็คือซอสโบโลเนสค่ะ หรือซอสมะเขือเทศหมูสับนะคะ แต่เราไม่มีเนื้อสับนะคะ เราก็เลยใช้แค่หมูสับแทนค่ะ ก็แอบแอบเรียกไปละกันค่ะว่าเป็นโบโลเนสนะคะ แต่ถ้าใครจะเรียกบ้านๆก็เป็นซอสมะเขือเทศหมูสับก็พอค่ะ ทำไปเลยค่ะ วิธีทำก็ไม่ยากนะคะ พี่กระต่ายเคยทำไว้ให้ดูแล้วนะคะ เดี๋ยวกลับไปดูคลิปข้างบนได้เลยค่ะ แต่ครั้งนี้อาจจะพิเศษหน่อยนะคะ เพราะพี่กระต่ายได้เพิ่มพริกสดซอยลงไปค่ะ เพิ่มความจัดจ้านของจานนี้นะคะ จะได้ไม่เลี่ยนค่ะเวลารับประทาน ถ้ามีพริกหน่อยนะคะ จะอร่อยมากๆ ส่วนกระทะด้านข้างๆนะคะ พี่กระต่ายก็ตักโบโลเนสนะคะ ที่เราทำเสร็จแล้วนะคะ ลงไปในกระทะนะคะ แล้วก็เพิ่มวิปปิ้งครีมลงไปค่ะ ก็จะได้ซอสอีกแบบหนึ่งนะคะ เป็นโบโลเนสคาโบค่ะ แล้วเราก็ใส่เส้นหมึกดำลงไปนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากัน แค่นี้เป็นอันเสร็จค่ะ จะได้อีกรสชาติหนึ่งเลยค่ะ เสร็จจานนี้แล้วเราก็ตักเสิร์ฟใส่จานนะคะ กระทะนี้นะคะแบ่งได้ประมาณสองจานค่ะ พี่กระต่ายแบ่งให้พี่หมีก่อนนะคะ แล้วจานนี้เป็นของพี่กระต่ายค่ะ ที่จะเอาไว้ทานนะคะ ส่วนของแม่นกนะคะ เรามีต่างหากค่ะ พาสต้าทุกจานพร้อมแล้ว หิวแล้วค่ะ ไปทานกันเลย แต่วันนี้พี่กระต่ายขอนั่งทานคนเดียวนะคะ เพราะแม่นกติดไลฟ์สด และพี่หมีก็ทานเองคนเดียวในห้องทำงานค่ะ
ฮัลโหลทุกคน เสร็จแล้วค่ะแดนแดน ส้อมก็พร้อมช้อนก็พร้อมแล้วนะคะ แล้วก็พี่กระต่ายก็เตรียมนะคะแล็ปท็อปนะคะ เพื่อมาดูซีรีส์ไปแล้วก็ทานไปนะคะ มากินด้วยกันจ้า มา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  อ๋อของพี่หมีนะคะ ทานที่ออฟฟิศค่ะ ส่วนแม่นกนะคะ ติดไลฟ์สดอีกแล้วค่ะ ยังไม่ทานนะคะ แม่นกเขาจะทานช่วงบ่ายๆค่ะ
แหมภารกิจแต่ละคนต่างคนต่างอยู่คนละมุมบ้านเลยนะคะ งั้นพี่ต่ายก็ขอเปิดซีรีส์ดูเป็นเพื่อน เพื่อให้การทานนั้นมีอรรถรสมากขึ้นแล้วกันค่ะ มาค่ะทุกคน ถ้ายังไม่ได้ทานข้าว มาทานด้วยกันค่ะพาสต้าจุกๆสามจาน
มาค่ะ มาชิมกันหน่อย
ดูซิว่าพี่กระต่ายจะทานหมดหรือเปล่า
อืม
ทานไปดูไปรู้สึกเพลินเลยใช่ไหมคะพี่กระต่าย แหม สามจานเนี่ยมันเยอะไปไหมคะเนี่ย หรือว่ามันธรรมดาไปสำหรับพี่กระต่ายแล้ว สามารถทานได้จุกๆแบบไม่มีเงื่อนไข ขอบอกเลยค่ะ ว่าซอสที่พี่กระต่ายกำลังตักมาทานนั้น อร่อยมากๆ เพราะมันมีพริกสดค่ะ มันหอมพริกสด แล้วก็รสชาตินะคะ มันจัดจ้านมากๆ ไม่ทำให้เราเลี่ยนแล้วก็ลืมรสชาติแบบเดิมๆไปได้เลยค่ะ ถ้าใครชอบทานนะคะ ลองเอาไปทำตามได้เลยค่ะ เพราะว่ามันจะทำให้คุณเปลี่ยนรสชาติจากอาหารอิตาเลียนเนี่ยให้กลายเป็นอาหารไทยมากขึ้น เอ๊ะ ชักแปลกๆ ก็อยากทำพาสต้าแต่อยากให้รสชาติเป็นของคนไทย อืม ใจจริงพี่กระต่ายก็อยากจะทำคลิปทานเหมือน เอ เอส เอ็ม อาร์ นะคะ ให้มีเสียงที่อันไพเราะเหมือนหลายๆท่านที่เขาทำกัน แต่ไม่ได้ไม่ได้ค่ะ เพราะว่าไลฟ์สไตล์ของพี่กระต่ายนั้นไม่สามารถที่จะกินและมีเสียงอย่างเดียวได้ มันต้องมีสิ่งบันเทิงอื่นๆ ให้ทำให้กินแล้วมีความสุข ก็เลยต้องมีซีรีส์ในการดู พอดูซีรีส์เสียงมันก็จะเข้าเฟรม โอ้ยทุกอย่างมันรู้สึกว่าเสียงมันวุ่นวายไปหมดเลยค่ะ พี่กระต่ายก็เลยต้องมานั่งบรรยายแบบนี้ ทุกครั้งทำมากี่คลิปก็จะเป็นแบบนี้ตลอด บางครั้งก็เซ็งตัวเองเหมือนกันนะคะ ว่าทำไมถึงไม่สามารถทำคลิปดีๆออกมาให้ทุกคนได้ชื่นชอบกัน โอ้ยก็อย่างที่บอกอะค่ะ การทำอะไรต้องเป็นตัวของตัวเอง อย่างน้อยเราก็มีความสุขในสิ่งที่เราทำ การทำอะไรและไม่เบียดเบียนคนอื่น เราก็สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ค่ะ แต่ถ้าหากใครมีคำแนะนำอยากจะติเตือนก็สามารถคอมเมนต์ลงมาได้นะคะ พี่กระต่ายจะได้เอาไปปรับปรุงตัวค่ะ หากเอ็นดูครอบครัวหมี อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆที่จะเข้ามานะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ